มาตราหนึ่งห้าสองเก้าครับเป็นเรื่องของอายุความฟ้องหย่าครับสิทธิฟ้องร้องโดยอาศัยเหตุในมาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุหนึ่งอนุสองอนุสามหรืออนุหกหรือมาตราหนึ่งห้าสองสามครับย่อมระงับไปเมื่อพ้นกำหนดหนึ่งปีนับแต่วันผู้อ้าง นับแต่วันผู้กล่าวอ้างรู้หรือควรรู้ความจริงซึ่งตนอาจยกขึ้นกล่าวได้ครับ ซึ่งตนอาจยกขึ้นกล่าวอ้างครับส่วนวรรคสองครับเหตุอันจะยกขึ้นฟ้องหย่าไม่ได้แล้วนั้นอาจนำสืบสนับสนุนคดีฟ้องหย่าซึ่งอาศัยเหตุอย่างอื่นครับอันนี้ก็คือตรงตามตัวบทเลยนะครับแต่ว่าจะต้องจำในเรื่องของเลขมาตรานะครับก็คือเป็นหนึ่งห้าหนึ่งหกอนุหนึ่งอนุสองอนุสามหรืออนุหกรวมทั้งมาตราหนึ่งห้าสองสามครับที่มีกำหนดอายุความหนึ่งปีครับส่วนมาตราหนึ่งห้าสามสองครับเป็นเรื่องของการหย่าโดยคำพิพากษาครับเมื่อหย่ากันแล้วให้จัดการแบ่งทรัพย์สินของสามีภรรยาแต่ในระหว่างสามีภรรยานะครับอนุกอไก่ถ้าเป็นการหย่าโดยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้จัดการแบ่งทรัพย์สินของสามีภรรยาตามที่มีอยู่ในเวลาจดทะเบียนการหย่าครับส่วนอนุขอไข่ครับถ้าเป็นการหย่าโดยคำพิพากษาของศาลคำพิพากษาส่วนที่บังคับทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยานั้นมีผลย้อนหลังไปถึงวันฟ้องหย่าครับส่วนมาตราหนึ่งห้าสามสามครับเป็นเรื่องของการแบ่งสินสมรสครับเมื่อหย่ากันให้แบ่งสินสมรสให้ชายและหญิงได้ส่วนเท่ากันครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับให้แบ่งคนละครึ่งนั่นเองมาตราหนึ่งห้าสามหกเป็นเรื่องของข้อสันนิษฐานบุตรชอบด้วยกฎหมายครับเด็กเกิดแต่หญิงขณะเป็นภรรยาชายหรือภายในสามร้อยสิบวันนับแต่วันที่การสมรสสิ้นสุดลงครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของชายผู้เป็นสามีหรือเคยเป็นสามีแล้วแต่กรณีครับส่วนวรรคสองให้นำความในวรรคหนึ่งมาใช้บังคับแก่บุตรที่เกิดจากหญิงก่อนที่ได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลแสดงว่าการสมรสเป็นโมฆะครับหรือภายในเวลาสามร้อยสิบวันนับแต่วันนั้นครับส่วนมาตราหนึ่งห้าห้าหกครับเป็นเรื่องของบุคคลมีสิทธิ์ฟ้องขอให้รับเด็กเป็นบุตรครับการฟ้องคดีขอให้รับเด็กเป็นบุตรในระหว่างที่เด็กเป็นผู้เยาว์ครับถ้าเด็กมีอายุยังไม่ครบสิบห้าปีบริบูรณ์เนี่ยผู้แทนโดยชอบธรรมของเด็กครับเป็นผู้ฟ้องแทนในกรณีที่เด็กไม่มีผู้แทนโดยชอบธรรมครับหรือมีแต่ผู้แทนโดยชอบธรรมเนี่ยไม่สามารถทำหน้าที่ได้ครับญาติสนิทของเด็กหรืออัยการเนี่ยอาจร้องขอต่อศาลให้ตั้งผู้แทนเฉพาะคดีเพื่อทำหน้าที่ฟ้องคดีแทนเด็กได้ครับ